สวัสดีครับทุกคนวันนี้เจอกันกับพ่อเต๋ากับน้อง Season นะครับ เป็นคลิปเฉพาะกาล <laughs> วันนี้เราจะมาทำจมูกโด่งกันนะครับ ว่าจมูกของน้อง Season ณตอนนี้นะครับ อาจจะไม่ยังไม่โด่งเท่าไหร่ ยัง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 ไม่สู้พ่อเต๋านะ <laughs> พ่อเต๋าจะทำให้โด่งโด่งเท่าสู้พ่อเต๋าด้วยนี่ให้โด่งเท่านี้ด้วยนะอ้าวเริ่มกันเลยนะครับ เราจะบีบจมูกน้อง Season นะครับเอาค่อยๆนะหนึ่งสองโด่งยังอ้าวไอ้เจ้าซียังยังนิ่งอืดจื๋ยเอาใหม่ยังนิ่งเจ้าเด็กซีเอาเอาโด่งอีกโด่งอีกอ่าเอาสักสามยกหรือสามเซตแล้วก็พักอ่าเจ้าซีบีบจมูกสิเจ้าซีบีบจมูกดิจมูกโด่งเอาบีบอือเอาอีกครั้งหนึ่งอือว้ายแรงไปเปล่าเอาเอาอีกครั้งหนึ่งอืออ่ะบีบหรือยัง <laughs> เอา <laughs> โอเควันละแค่นี้พอนะรับรองจมูกโด่งแน่นอนสำหรับเด็กๆโตขึ้นโด่งแน่นอนครับเย้อ่ะบ๊ายบาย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 แค่นี้ก่อนนะครับ